สวัสดีครับสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ครูก๊อฟจะมา Icebucket Challenge กันนะครับ ก็หลังจากที่ได้รับคำท้ามาว่าให้ครูก๊อฟ Icebucket นะครับเอาน้ำแข็งราดหัวนะครับ วันนี้จะมาทำให้ตามคำขอนะครับ ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเดี๋ยวครับคุณนุ๊กแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินทำบุญนะครับ ไปทำบุญที่มูลนิธิคนชราอนาถาที่สาย3นะครับ วันที่ทำบุญวันเสาร์นี้นะครับ อันนี้ทำจริง ๆ ไม่ได้ตามกระแสหรือไม่ได้ทำอะไรเลย พร้อมแล้วมา หนาวมาก จะบอกว่าเสื้อกูดวงอุ้มน้ำมาก ขอท้าต่อนะครับกล้องมาใกล้ครับกล้องมาใกล้ขอท้าต่อนะครับ คนแรกเลยนะครับครูสำนะครับ อาจารย์สัมพันธ์จันทราชนะครับ ขอท้าต่อนะครับ Icebucket นะครับ แล้วก็นำเงินบริจาคเพื่อร่วมทำบุญนะครับ คนที่สองนะครับครูแสนนะครับครูแสนหัวหน้าหมวดภาษาต่างประเทศนะครับ ขอท้าต่อ และคนสุดท้ายนะครับครูออยหมวดภาษาต่างประเทศนะครับเพราะครูออยบอกว่ามีเด็กท้าเกมมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าครูออยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยร่วมกันสนับสนุนทำบุญกันนะครับโครงการนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย